คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของนิกกี้ ณฉัตรกับก้อยอรัชพรกันหน่อยถ้าย้อนไปตอนก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมที่ทั้งคู่เนี่ยยังคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆหลังจากที่ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์เนี่ยก็มีแฟนคลับเนี่ยเสียใจเป็นเรื่องปกตินะและที่สำคัญเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ของวงการบันเทิงเลยแหละฮะคุณผู้ชมล่าสุดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับนิกกี้เองเนี่ยก็ได้มีการส่งดอกไม้ไปให้กับก้อยอรัชพรที่เป็นอดีตแฟนสาวนะฮะซึ่งก้อยเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพช่อดอกไม้ลงอินสตาแกรมพร้อมกับน้องหมาไนล่าที่เลี้ยงด้วยกันนั่นเองทำให้หลายคนเนี่ยจับตามองอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมว่าจะหวนกลับมาคืนดีกันไหมสำหรับนิกกี้กับก้อยหรือว่านิกกี้เนี่ยตามง้อก้อยอยู่หรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมนักข่าวเองก็ได้มีโอกาสเจอตัวนิกกี้นะฮะก็ได้มีการเล่าเหตุการณ์ที่ส่งดอกไม้ช่อนี้ไปให้ก้อยนะครับว่าที่ส่งดอกไม้ไปให้ก้อยเนี่ยก็เพราะว่าเลี้ยงหมาด้วยกันก็คือไนล่าซึ่งน้องหมาเนี่ยอยู่กับก้อยเลยส่งไปให้เลยทีเดียวนะครับแล้วก้อยเนี่ยก็ได้มีการทักไปถามนิกกี้บอกว่าส่งดอกไม้มาให้ไหมเพราะว่าไม่ได้เขียนชื่อบอกนะครับด้านนิกกี้เนี่ยก็มีการบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ส่งให้ก้อยปีนี้เนี่ยเลยส่งให้สักหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ทิ้งหมาเรานะครับตอนนี้เนี่ยก็คุยกันเรื่องเดียวคือเรื่องของหมาเท่านั้นไนล่านะครับคุณผู้ชมไม่ได้คุยกันเรื่องอื่นเลยครับส่วนเรื่องที่ถามว่าอยากให้เขาใจอ่อนไหมนิกกี้บอกว่าเราเนี่ยยังไม่กล้าคิดเลยนะเพราะว่าน้องเขาได้ดิบได้ดีไปแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าน้องเขาเนี่ยสวยขึ้นงานเยอะขึ้นส่วนเราเนี่ยก็รอ support น้องเขาไปเรื่อยๆดีกว่าซึ่งเราเนี่ยก็ยังรักเขาเสมอนะครับคุณผู้ชมเขาเป็นคนดีเราก็ไม่อยากที่จะเสียกัลยาณมิตรไปแต่เราก็ไม่เคยไปถามเขานะว่าเขาเนี่ยมีคนคุยหรือเปล่านะครับเราไม่เคยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาเลยครับคุณผู้ชมล่าสุดครับถึงคิวก้อยอรัชพรที่จะต้องตอบคำถามนักข่าวครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องราวดอกไม้ช่อนี้ที่นิกกี้เนี่ยได้มีการส่งให้ก้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งฝั่งนิกกี้เนี่ยเราก็ได้ฟังกันมาบ้างละนะฮะทีนี้ไปฟังฝั่งก้อยบ้างนะครับซึ่งก้อยเนี่ยบอกว่าถ้าเอาตอนนี้เนี่ยก็เป็นพี่น้องกันเนี่ยดีแล้วนะครับคุณผู้ชมส่วนถามว่าถ้าในอนาคตเนี่ยก้อยเองก็บอกว่าไม่รู้นะฮะแล้วก็เรื่องที่นิกกี้เนี่ยได้มีการปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมถามว่าปรับปรุงตัวเพราะว่าก้อยหรือเปล่าซึ่งก้อยเนี่ยบอกว่าไม่เลยพี่เขาเนี่ยต้องปรับปรุงตัวเพื่อที่จะให้ตัวพี่เขาเนี่ยดีขึ้นเองนั่นเองเดี๋ยวเราไปฟังเสียงก้อยกันหน่อยครับคุณผู้ชม
หนูว่าหนูอย่างที่บอกคือ หนูกับพี่นิกกี้เป็นเพื่อนกันนะพี่
ค่ะ
แต่ถ้าถาม คือถ้าจะตอบแบบ play safe เอาที่พี่อยากรู้นะ คือ ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตอบแบบ play safe หนูไม่รู้
อืม
เพราะว่ามันก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าตอบเอาแบบ real ๆ ความรู้สึกวันนี้อะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเป็นในความเป็นเพื่อนกันอะจริงๆมัน healthy มากเลยอะ
อา
ณวันเนี้ย
อืม
เราไม่ได้คาดหวังอะไรต่อกันมาก เราหวังดีต่อกัน อยากให้อีกฝั่งหนึ่งได้ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าในสิ่งที่มันเป็นนะวันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม คือทุกวันนี้คุยกับเรื่องน้องหมาอย่างเดียวเลยเหรอว่าไม่มีแบบเรื่องอื่นมา
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็น้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะหรือมากสุดก็อาจจะแบบ
เออ
ไปถ่ายหกจักรไหม
อืมเออ
อะไรแบบเนี้ยก็จะแบบเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงนี้คุณพี่มีประเด็นสังคมคุณพี่ไหวไหมคะเหมือนเพื่อนกันที่เรารู้สึกว่าถามไทยมันก็ไม่ได้มานั่งคุยอะไรกันทุกวันขนาดนั้น
เออ อืม อืม อืมเขามีแบบหยอดๆใดๆให้เรารู้สึกเปล่า
ว่ามันจะ
ไม่หยอดไม่หยอด
เออ
รุ่นนี้ไม่หยอด
แต่เขาบอกว่าเขาอยากปรับปรุงตัวแบบเพื่อก้อย
เออ ใช่เขาไปออกรายการมา
เพื่อตัวเอง
เขาบอกเพื่อก้อย
เออ
เพื่อตัวเอง
<laughs>
ก้อยรู้สึกว่าคือถ้าให้ก้อยบอกก็บอกว่าถ้าเขาจะปรับปรุงอะไรสักอย่างต้องเพื่อตัวเขาเองซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ในฐานะเพื่อนหนูก็จะหวังที่สุด
อื ม อืม
ถ้าเขาพูดว่าไม่เขาพูดเพื่อหนูเหรอ ไม่หรอกเพื่อตัวเขาเองแต่ก้อยว่าเขาโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆแล้วว่าหนูบอกตลอดว่า เขาเป็นคนรู้ตัวเองเขา
อืม
เป็นคนเก่งในสายตาหนูแค่ว่ามีสติไหม
อืม อืม อืม
ในการทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นหนูจะบอกเขาเสมอว่าแบบมีสติใจเย็นกับทุกอย่างนะจริงๆเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาจะทำอะไร